สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเทพโดที่นิกะ คนที่สามที่เนื้อเรื่องนี้ก็น่าจะเปิดเผยออกมา ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยจู่ๆในงานปาร์ตี้เหล่าคนยักษ์ จารุนนี่ก็ได้พูดออกมานะว่าที่เอลบาฟเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเทพโดที่นิกะ แต่ว่าตำนานพวกนั้นเนี่ยมันคือภาษาโบราณที่ไม่สามารถอ่านได้พวกเขาเนี่ยก็เลยตีความกันไปต่างๆนานานะว่านิกะเขานั้นคือเทพแห่งการปลดปล่อย ส่วนบางคนก็บอกนะว่านิกะเขานั้นคือเทพแห่งการทำลายล้าง ซึ่งบางคนก็พูดนะว่านิกะเนี่ยคือเทพแห่งการหัวเราะต่างหาก แต่ว่าไม่ว่านิกะเนี่ยจะเป็นเทพอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่พวกเขานั้นมั่นใจนั่นคือนิกะเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาเมื่อโลกใบนี้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะ และก็จะได้มีเรื่องเล่าที่บอกนะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันถูกทำลายมาแล้วถึงสองครั้ง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในสมัยอดีตมันเคยเกิดเรื่องราวที่ว่าโลกนั้นถูกทำลายมาสองครั้ง ซึ่งตามตำนานที่เราได้เห็นกันเนี่ยเราก็จะรู้เพียงแค่หนึ่งครั้งนั่นคือนิกะ มันคือความสามารถของพลังจอบาในอดีตที่มันเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าสงครามเมื่อหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันเกิดการใช้อาวุธโบราณจนมันทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลกเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งครั้งที่มันสามารถเรียกได้ว่าโลกนั้นถูกทำลายอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าในตอนนั้นโลกทั้งใบเนี่ยมันก็จะมีพื้นดินมากมายที่มันจมน้ำทะเลไปใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้คนในปัจจุบันเนี่ยอาศัยอยู่บนเกาะซึ่งมันน่าจะเป็นพวกยอดเขาในอดีตอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจากเรื่องราวทั้งหมดที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็จะไม่มีครั้งไหนและก็เรื่องเล่าไหนที่บอกเลยนะว่าโลกนี้นั้นเคยถูกน้ำท่วมหรือว่ามันนั้นเคยถูกทำลายมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นจากเรื่องเล่าของเผ่าคนยักษ์ที่ได้มีการบอกนะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันได้ถูกทำลายมาแล้วถึงสองครั้ง กับคำพูดที่พวกเขานั้นมั่นใจนะว่าเทพอนุทินิกะเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาทุกครั้งที่โลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันนะว่าโลกใบนี้มันถูกทำลายมาแล้วสองครั้ง และในสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีเทพนิกานั้นปรากฏตัวมาเสมอ และนี่ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันนะว่าจอบาในอดีตที่เขานั้นใช้ความสามารถนิกาในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยเขานั้นไม่ใช่คนแรกที่มีความสามารถนี้ แต่ว่าในสมัยอดีตที่มันยาวนานยิ่งกว่านั้น มันมีนิกาคนก่อนหน้านั้นที่เคยอยู่ในช่วงเวลาในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้มาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ที่ได้มีการปรากฏออกมาเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเหตุการณ์พวกนี้นะฮะมันคือเรื่องราวที่บอกนะว่าถ้าเกิดในตอนนี้ในรวมลูฟี่ในตอนนี้ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผู้ใช้ความสามารถพลังนิกามาทั้งสามคนมันมีผู้ใช้ความสามารถพลังนิการวมกันแล้วมากถึงสามคนใช่ไหมฮะ และการที่อาจารย์โอดะเขานั้นทำให้มีนิกาถึงสามคนเนี่ย นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวคำใบ้ที่ว่านิกาแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่มันแตกต่างกัน อย่างเช่นจอบอยคนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเทพแห่งการทำลายล้าง ส่วนนิกาคนที่สองนั่นคือจอบอยเนี่ยอาจจะเป็นเทพแห่งการปลดปล่อยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นลูฟี่ในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ต้องเลือกนะว่าเขาเนี่ยจะเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์แบบไหนและแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่านิกะสองคนที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาอาจจะใช้ความสามารถและก็พลังในการต่อสู้ที่มันแตกต่างกันก็เป็นได้เพราะว่าคำพูดที่บอกนะว่าโลกนั้นถูกทำลายเนี่ยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์ในอดีตที่พวกเขาอาจจะย้ายมาโลกใบนี้เพราะว่าการถูกทำลายและก็นิกะก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้เนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับนิกะทั้งสามคนนะฮะ และนั่นก็อาจจะเป็นการปูทางของอาจารย์โอดาที่มันจะนำไปสู่ร่างใหม่และก็พลังใหม่ลูฟี่ที่เขานั้นจะได้ใช้ในการต่อสู้หลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ